ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card นะคะ กับหัวข้อที่ว่า คำขอโทษนะคะ จากคนที่รู้ตัวช้านะคะ อาจจะไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีในตัวคุณนะคะ คำขอโทษจากคนที่รู้ตัวช้านะคะ ไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เห็นความดีของคุณนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรัก แล้วก็เป็นความรักที่จบลงโดยที่บางครั้งเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสิ้นสุดลงโดยที่ อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังงงๆ อีกฝ่ายนึงก็หายไปโดยที่ไม่บอกกล่าว หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องราวที่ว่า มีการทะเลาะกัน แต่ว่าไม่ได้มีการเคลียร์ เป็นความสัมพันธ์ที่จบแบบไม่สวยนะคะ สามารถที่จะดูได้นะในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย เพศที่สาม กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะทุกท่านนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่เกิดหรือไม่ตรงกับเราเลยอย่าไปใส่ใจนะคะนะอยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะบางทีอาจจะ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆก็เข้ามาฟังโครงฟังคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะไพ่มีทั้งหมดสี่กองนะทุกท่านนะ ให้นึกถึงคนที่ คุณอยากจะ สื่อสารกับเขาหรือใครมีหลายคนก็วนไปหลายกองได้นะคะนะลองดูว่าคนที่มีประเด็นกับเรานะคะ ไม่เคยเห็นเลยว่าเรามีคุณค่าไม่เคยเห็นความดีนะนะคะ มารู้ตัวก็มันสายไปซะแล้วนะนะคะ เอาล่ะทุกคนนะไพ่มีสี่กองนึกถึงคนคนนั้นนะ มาดูกันว่าเขาอยากจะขอโทษอะไรนะ ก่อนอื่นนะผู้อ่านจะพูดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคุณก่อน แล้วก็คำขอโทษของเขามันเป็นแบบไหนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะเอาล่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ คำขอโทษจากคนที่รู้ตัวช้านะคะ ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีของคุณนะนะคะพอมารู้ตัวอีกทีมันก็สายไปแล้ว มาดูซิมีอะไรเอ่ยนะคะ บางครั้งอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่า เด็กๆจะวิ่งเล่นพวกน้องแมวนะนะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบน้องเหมียวน้องแมวก็สามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะ อ่ะกรุ๊ปที่หนึ่งทุกท่าน ใครเลือกกรุ๊ปที่หนึ่งมาดูกันนะ ดูซิว่า คำขอโทษจากคนที่รู้ตัวช้านะคะอืม ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีนะคะ สุดท้ายนะ พอนึกได้มันก็สายไปซะแล้วนะคะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านั้นมันเป็นแบบไหน แล้วเขามีคำพูดอะไรที่อยากจะขอโทษคุณนะ โดยผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่หกใบเท่านั้น ไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อย่าไปซีเรียสนะทุกคนนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชาถือถ้วยเนาะหนึ่งถ้วยใบที่สองนะคะ Lovers ใบที่สามนะคะเจ็ดเหรียญใบที่สี่ Chariot ใบที่ห้านะคะ สี่ดาบใบที่หกนะคะห้าไม้เท้าเอาละทุกคนนะคะ มาดูเรื่องราวนะคะของคุณเนาะกลุ่มที่หนึ่งนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะทุกคนเนาะมันบางทีมันอาจจะย้อนแสงไงต้องขออภัยนะคะเพราะว่าผู้อ่านทำไม่เป็นนะคะต้องต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะแอดมินเขาเป็นคนแบบ จัดแจงทุกอย่างนะคะเอาละคิดว่าทุกท่านน่าจะให้อภัยได้อยู่หรอกนะ เอ่อเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคุณน่าจะดีลกับคนทางไกลเป็นใครก็ได้นะต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างชาติได้หมดเลยแถมยังต่างอายุอีกด้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่ามีการเดินทางบ่อย และเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงนะคะอีโก้สูงนะถ้าเป็นราชการผู้อ่านมองว่าเขาน่าจะทำเกี่ยวกับ รัฐวิสาหกิจที่กึ่งราชการอ่ะคือไม่ไม่ไม่เต็มตัวนะคะตรงนี้นะคะเดินทางบ่อยนะอาจจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้นะคะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์คุณน่าจะเจอกันจากโซเชียลจากโลกออนไลน์นะคะแล้วก็คนคนนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือมีนกรกฎพิจิกหรืออาจจะเป็นได้หลายราศีเป็นหลายๆแบบธาตุก็ได้นะตรงนี้นะอย่าไปใส่ใจมันเนาะผู้อ่านก็อ่านตามที่ว่าไพ่มันขึ้นมานะคะนะในความรักความสัมพันธ์เขาเรียกว่าเจอกันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเจอทางโซเชียลเจอทางไหนก็ตามนะคะ มันเหมือนกับ อืมเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น soulmate นะคะเหมือนว่าเจอคนที่ใช่นะคะนะเจอคนที่ใช่เจอคนที่แบบอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะนะในความสัมพันธ์นะคุณน่าจะมองออกว่าคนคนนี้น่าจะมีความลับนะ เวลาพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งหรือเวลาเราถามอีกอย่างหนึ่งนะคะตอบอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือนกับการว่า พอเราจะแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ดีๆเขาก็จะนิ่งหายไปสักพักหนึ่งพอเรานิ่งมั่งนะเขาก็จะแบบเหมือนมากระเตาะอะเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาก็ยังโอเคยังแคร์เราอยู่นะ มีแต่ความฝันมีแต่ในเรื่องของจินตนาการแต่ไม่เคยได้ลงมือทำนะเจ็ดเหรียญก็คือเหมือนกับว่า พูดให้ดูดีพูดให้แบบให้ความหวังว่าเอออยากสร้างอนาคตร่วมกันอยากจะมีอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะไปใช้ชีวิตร่วมกันนู่นเนี่ยมันอยู่ในความฝันทั้งหมดเลยนะคะแต่เรื่องจริงเนี่ยมันยังไม่เกิดนะคะนะ เป็นคนสองบุคลิกด้วยนะคะบางครั้งเรามองเขาว่า เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเออสดใสร่าเริงหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้ากับคนง่ายแต่เปล่าเลยตรงกันข้ามนะคะรักอิสระรักสันโดษนะคะนะอืมพูดจาเฉียบขาดได้แหละคนคนนี้ถือว่าฐานะ ฐานะทางการงานการเงินหรือไม่ก็คือในเรื่องโปรไฟล์ทุกอย่างของเขาน่าจะโอเคนะคะอืม <coughs> ขอโทษค่ะ อืม ผู้อ่านมองว่าคุณกับเขานะคะ มันมีเรื่องราวที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความลับและไม่กล้าบอก เช่น ถ้าเป็นคุณ คุณอาจจะมีคนที่แบบอยู่ในใจอยู่ หรืออาจจะมีคนรักเก่ายังติดต่อกลับมา ถ้าเป็นเขาก็เหมือนกัน อย่างที่ผู้อ่านบอกเป็นการสับกันได้ในเรื่องของเรื่องราวนะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราซะทีเดียวนะ ไม่กล้าบอก ไม่กล้าเปิดเผย ไม่กล้าจะเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นเหมือนว่าความลับที่ไม่อยากจะให้อีกฝ่ายรับรู้เลย กลัวในเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบมันไปต่อไม่ได้นะ ทีนี้นะ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะไปรับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา หรือได้รับข่าวข่าวหรือไปเห็นบางสิ่งบางอย่างนะนะคะ อ่า ในโลกโซเชียลเนาะ คุณกลับมาถามตัวเองว่า เราเหนื่อยไหมที่ต้องแบบว่าต้องไปเหมือนกับไปสู้รบกับใครต้องไปแย่งอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะมองว่า คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาแบบมีตัวเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นคุณมองว่า เราอะไม่ควรที่จะไปอยู่ในจุดตรงนั้น เพราะเราเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีพอนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ เขาเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่ใจใครเลยนะ ผู้อ่านมองนะคะ เหมือนกับเขาจะแบบอยู่คนเดียวดูแลตัวเองโน่นนี่นั่นแม้แต่ มีคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ take care แม่อะไรทั้งสิ้นนะ แต่เขากลับมองว่าตัวเราเองนะนะคะ เวลาแบบ เขาเสนออะไรมาน่ะ เรา support เขาได้ตลอด เหมือนเขามองออกนะว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบกล้าที่จะ support เขากล้าที่จะแบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขานะคะ กับตรงกันข้ามกับเขาเลยเขาไม่เคยให้อะไรเราเลยนะคะนะ อาจจะไม่ตรงกับใครยังไงก็ต้องขออภัยเนาะตรงนี้นะ อืม มันเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ แล้วอยู่ดีๆนะ เนี่ยคนคนนี้ก็เหมือนกับหายเงียบไปเลย หายติดต่อไม่ได้ มาติดต่อได้อีกทีนึงก็คือ อ่า เขาเรียกว่าพฤติกรรมก็เปลี่ยนไป คำพูดเปลี่ยนไป เหมือนเรารู้แล้วล่ะว่าเขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังไว้นะคะ อืม หรือบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาน่าจะกลับไปหาแฟนเก่า ไปหาครอบครัวเขาอย่างเงี้ยนะ อืม เอาล่ะทุกคน ทีนี้ เขาอะนะคะ รู้ตัวช้าเนาะ ในวันที่แบบ ไม่เห็นคุณค่าเราอะนะคะ คำขอโทษของเขาอะนะคะ เขาอยากบอกอะไรมั่งนะคะ อืม แต่ก่อนอะ เขามองแบบเผินๆว่า เออ เราอะแค่แบบรู้สึกดีกับเขานะ จริงๆเราเป็นคนที่แบบโอเคแหละนะคะ รักเขาอยากให้เขาได้มีความสุขอย่างเงี้ยนะคะ นะ มาดูว่า คำขอโทษของเขานะคะ มันจะมีอะไรมั่งนะคะ รู้ตัวช้าไปแล้วนะคะ ไม่รู้คุณค่าไม่เห็นความดีของเราที่ผ่านมา เขาอยากบอกอะไรนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ โดยการเปิดไพ่แค่สามใบเท่านั้นนะทุกคนนะ ไพ่ใบแรกนะคะสิบไม้เท้าใบที่สองนะคะเจ็ดเหรียญมาอีกแล้วใบที่สามนะไพ่วงล้อโชคชะตานะนะคะเอาล่ะทุกคนนะอ่าจากหน้าไพ่ผู้อ่านมาว่าสิ่งที่เขาอยากบอกอยากขอโทษในวันที่เขาแบบรู้ตัวช้าว่าเอ่อ เขานะคะแบบเสียดายแล้วก็รู้สึกแบบ ไม่ได้ตอบแทนไม่ได้อะไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนว่าเป็นการที่ เขามารู้ตัวอีกทีก็คือแบบไม่อยากจะสูญเสียเราไปอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกและอยากขอโทษนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสิบไม้เท้าเขาอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เขาเคยพูดอะไรก็ตามที่เขาเคยให้คำสัญญาและเขาทำไม่ได้นะเขาอยากจะฝากบอกนะคะอยากฝากบอกเรานะว่า อยากให้ยกโทษให้เขาแล้วก็เหมือนกับว่าอโหสิให้เขาด้วยเขาก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะอ่านตามไพ่นะไม่เอาตามซีรีส์นะทุกคนนะนะคะ เจ็ดเหรียญเข้ามานะอืม เจ็ดเหรียญเข้ามาสิ่งที่เขาอยากฝากบอกคือ มันเป็นเรื่องจริงที่เขามีแต่การพูดเขาไม่มีการกระทำอะไรทั้งสิ้น เหมือนแค่แบบว่านัดแนะอะไรเงี้ยเขาก็ดีเลย์ไปหมดเลยไม่เคยมีอะไรแบบเป็นรูปเป็นร่างนะคะตรงนี้เนาะรู้เหมือนกันว่าเนี่ยเข้ามาขายฝันเจ็ดเหรียญนะคะเขาอยากฝากบอกนะว่าถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้นะณจุดตรงนั้นอ่ะเขาจะไม่ทำให้เราแบบเหงาเศร้าหรือไม่ทำให้เราแบบเสียใจแบบอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้นะคะนะไพ่วงล้อโชคชะตานะคะนะ สิ่งที่เขาฝากบอกมานะคะว่า ถ้าคุณกับเขายังมีบุญต่อกันนะเขาภาวนาว่าสักวันหนึ่งขอให้เขาได้กลับมาเจอได้มาพูดคุยกับคุณนะคะเขาอยากขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแบบ เอ่อ เราให้เขาเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวของเขาเองนะอาจจะมองไม่เห็นในเรื่องราวต่างๆที่เราแบบเป็นคนเทคแคร์ดูแลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อย้อนดูแล้วนะคะว่า ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเขาเสียดายนะคะที่ว่าตัวเขาอ่ะไม่สามารถที่แบบรั้งเราไว้ได้นะคะเนี่ยความผิดอยู่ที่เขาทั้งหมดเลยนะนะอืมนี่แหละ นี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกเนาะทุกคนนะอืมเสียดายเสียใจมารู้ตัวก็สายไปซะแล้วนะคะ อ่ะมาดูกรุ๊ปที่สองกันหน่อยทุกคน กรุ๊ปที่สองมาดูซินะคะ คำขอโทษจากคนที่รู้ตัวช้านะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของกรุ๊ปที่สองนะไพ่ใบแรกของคุณนะคะหกถ้วยนะ ใบที่สองนะคะ อ่าสี่เหรียญใบที่สามนะคะ High Priestess นะ ใบที่สี่สิบไม้เท้า ใบที่ห้าเด็กถือดาบใบที่หกนะคะ เจ็ดเหรียญเอาละทุกคนนะมาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์ไปแล้วเขาก็ฝากข้อความถึงคุณเนาะตรงนี้ จากหน้าไพ่ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้ดีลกับคนทางไกลเป็นใครก็ได้ทางไกลนะอย่างที่บอกว่าต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างชาติได้หมดเลยเขามีความเป็นเด็กมากกว่าคุณนะนะคะอาจจะมีความแตกต่างเรื่องอายุมากนะคะ เหมือนกับว่า สมมติว่าเรา อา อายุสามสิบสมมติอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะประมาณสัก ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณเนี้ยนะ คุณจะมีความต่างนะในเรื่องของอาอายุในเรื่องของ การดำเนินชีวิตในเรื่องของอ่าการเงินการงานเนี่ยมันแตกต่างกันทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ศาสนาและวัฒนธรรมอย่างที่บอกน่าจะได้ดีลคนต่างชาติก็ได้ที่ผ่านมานะนะคะทีนี้นะคะสี่เหรียญนะ ทุกวันนี้ก็ยังเก็บเขาไว้ในใจอยู่นะคะยังไม่อยากจะให้ใครเข้ามานะคะในเรื่องของความรักเนาะตรงนี้นะคะสี่เหรียญเป็นไพ่ของการแสดงความเป็นเจ้าของนะความเป็นคนขี้หึงขี้หวงได้หมดเลยนะคะนะ ในความสัมพันธ์นะคะเขาหรือเธอคนนั้นน่าจะมีคนของเขาแล้วล่ะนะคะ น่าจะมีคนของเขาแล้วแต่ตัวคุณเองนะคะก็คือให้อิสระนะคะในการเลือกในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าคุณไม่ได้แบบต้องไปคาดหวังอะไรนะคะตรงนี้นะอืม ทีนี้ในความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะไม่ค่อยลงรอยกันนะ รักกันชอบกันแต่มันมีเรื่องแบบทะเลาะกันบ่อยนะคะเนี่ย ไพ่สิบสิบไม้เท้ามันบ่งบอกในเรื่องของภาระหน้าที่หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราปฏิเสธไม่ได้อะนะคะนะพอปฏิเสธไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำให้เราอึดอัดใจคุยกันน้อยลงเพราะว่าความเหนื่อยบางคนเนาะนะคะ เด็กถือดาบนะคะ มองว่า ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะแม้จะเป็นในเรื่องของหกถ้วยความรู้สึกก็ตามนะคะก็มีเด็กถือดาบตรงนี้นะ เหมือนเป็นการบ่งบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะคะเราพยายามจะตัดพยายามจะ move on อะนะคะ เราทำไม่ได้เราเหมือนว่าเราโกหกใจตัวเองหลายครั้งแล้วเราไม่ไหวในความสัมพันธ์แต่ ใจนึงน่ะเราสงสารในความสัมพันธ์นะคะสงสารใน ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะคะตรงนี้นะอืม คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่แบบหายไปเลยก็ได้นะอยู่ดีก็คือไม่ได้ติดต่อไม่ได้แบบเอ่อตอบไลน์ตอบแชทอะไรอย่างนี้อยู่ดีก็หายไปเลยนะคะอืมนะ อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามอะไรอย่างที่บอกหรือไม่ก็คือคนที่บ้านเขานะมันมันไพ่มันบ่งบอกในเรื่องของความชัดเจนอยู่แล้วนะคะเนี่ยเจ็ดเหรียญเข้ามาเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะนะจากวันนั้นที่แบบ อ่า คนอาจจะมองในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ นะหลายคนอาจจะเตือนหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่เหมาะกับเราคนนี้นะอาจจะแบบ มันมีความแตกต่างนะเนี่ยเราก็ฟังมาหลายคนแต่เราเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอืมคุณกับเขาน่าจะมีการห่างกันสักระยะหนึ่งนะห่างเพราะว่าอาจจะไป เจอข้อความหรืออาจจะไปเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแบบไม่ดีรู้สึกเสียใจนะคะตรงนี้นะ เอาล่ะทุกคนนะคะ เรามาดูซิว่าคำขอโทษของเขาอะนะคะที่เขารู้ตัวช้าเนาะนะคะเขาอยากบอกอะไรนะคะ เขาอยากบอกอะไรเรามั่งนะ คำขอโทษของคนที่รู้ตัวช้าไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีนะ ไพ่ใบแรกนะคะแปดถ้วยนะ ใบที่สองนะคะสิบดาบใบที่สามนะคะราชาถือไม้เท้านะนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะนะคะ จากข้อความนะคะกลุ่มที่สองผู้อ่านมองว่านะคะแปดถ้วยเนี่ยนะคะเป็นความรู้สึกนะคะนะเป็นความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับว่ายังมีความผิดที่แบบตราตรึงในใจอยู่นะคะนะไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือนก็ตามนะยังมีเรื่องราวแบบต้องทำให้ เห็นหรือสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างจนบางครั้งนะคุณก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวก็ได้นะตรงนี้นะคะนะ คำขอโทษที่เขาอยากบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวเขาเองนะคะ อาจจะเคยให้คำมั่นสัญญากับตัวเรานะคะว่าจะพาไปตรงนั้นตรงนี้แต่ ก็มีแต่คำพูดยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะก็รอลุ้นกันเนาะว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมนะคะอืม นะคะสิบดาบแน่นอนนะคะว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ มันต้องมีอุปสรรคแน่นอนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาแบบ เหมือนสานสัมพันธ์นะคะเหมือนเข้ามาสานสัมพันธ์เหมือนแบบอยากพูดอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มันก็เลยทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันไม่เป็นตัวของตัวเองนะมันอึดอัดนะ จากที่ผู้อ่านมองนะคะ อืมสุดท้ายนะก็คือประคับประคองไปได้นะนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะขึ้นอยู่กับคนสองคนนะว่าจะตัดสินใจให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอิสระเลยไหมหรือจะ รอดูในเรื่องของความสัมพันธ์แบบเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะก็ได้หมดนะคะตรงนี้เนาะนะคะก็เคลียร์นะกลุ่มที่สองนะ มาดูกลุ่มที่สามทุกคน นะ กลุ่มที่สามใครเลือกกลุ่มที่สามเอ่ยนะคะ คำขอโทษจากคนที่รู้ตัวช้านะไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีของคุณเลยนะอืม อ่ะกลุ่มที่สามนะคะไพ่ใบแรกนะคะราชินีถือเหรียญใบที่สองนะเป็นไพ่เดทนะใบที่สามนะเจ็ดไม้เท้า ใบที่สี่นะคะสี่เหรียญ ใบที่ห้านะคะแปดเหรียญใบที่หกนะคะราชาถือถ้วยนะ อ่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะระหว่าง อ่าคุณกับเขาเนี่ยผู้อ่านมองว่า คุณน่าจะได้ดีลกับคนที่อยู่ในกลุ่มของธาตุดินหรือเปล่านะคะพฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ อมองว่า คนสองคนนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ปรึกษากันในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะคะบางคนอยากมีบ้านอยากมีคอนโดร่วมกันนะคะนะ ต้องดูดีๆบางทีมันอาจจะมีสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบ อ่านไม่ค่อยแบบ ละเอียดอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันอาจจะเป็นข้อความห้อยท้ายมาอย่างเงี้ยนะคะต้องดูให้ละเอียดดูทุกบรรทัดเลยทุกคนนะนะเรื่องเอกสารเนาะเราไปไว้ใจใครไม่ได้ <coughs> นะคะก็ลองดูเนาะตรงนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นใครก็ได้นะอย่างที่ผู้อ่านบอกนะเป็นต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ น่าจะมีเรื่องราวของอ่า การที่ว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เงียบไปแล้วก็อาจจะมีโพสต์ข้อความบางสิ่งบางอย่างทำให้อีกฝ่ายนะคะรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ปกติอย่างเงี้ยนะคะนะบางคนก็คุยกันน้อยลงนะคะสื่อสารกันน้อยลงนะคะอืมนะคะ ราชาถือถ้วยแน่นอนนะคะว่า อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆถ้าเขาจะรักเขาก็รักนะ ก็จะมีเรื่องราวของอ่า น้องลูกดวงบางคนเนาะนะคะที่ส่งเข้ามานะว่าไม่เคยคิดเลยว่าเนี่ยที่เลิกลาไปกับคนรักเก่าอะไรเงี้ยเป็นสิบสิบปีอยู่ดีเนี่ยกลับมาคบกันเขาก็ถามว่าเออนี่มันเป็นเวรกรรมหรือเป็นอะไรก็ต้องตอบว่า ได้สร้างร่วมกันมาวิบากกรรมเนาะมีทั้งสุขทั้งทุกข์อะไรเงี้ยนะคะก็ชดใช้กันไปนะคะนะ เอ่อจากสถานการณ์ผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมีใครบางคนนี่แหละนะคะที่ปากแข็งเหมือนกับถามว่ารู้สึกยังไงชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้สึกก็จะตอบออกมาว่าเฉยๆไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกมากนะคะนะ สี่เหรียญแน่นอนนะคะคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณระวังนะคะอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกนะคะเข้ามาแทรกในทีนี้บุคคลที่สามอาจจะไม่อันตรายแต่ สิ่งของของเราอาจจะได้รับอันตรายก็ได้นะนะคะอืม เอาล่ะทุกคนนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะของกลุ่มที่สองนะคะนะ อืมก็จะมีในเรื่องของสุขภาพเนาะในเรื่องของการงานที่แปรปรวนนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะตรงนี้นะคะ กลุ่มที่สามเนี่ยอย่างที่บอกนะว่า เปิดไพ่เพิ่มเพราะว่าอ่ามี inbox เข้ามาว่าอยากจะฟังคำขยายนะ เอออย่างที่บอกนะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีเรื่องราวที่ว่าต่างคนต่าง ปกปิดในเรื่องของความรักแล้วก็เหมือนว่ามีใครสักคนเนี่ย เป็นรักที่อยู่ในความลับหรือเปล่าเป็นเราก็ได้เป็นเขาก็ได้นะในเรื่องราวตรงนี้นะนะคะมันอาจจะไม่ได้เกิดกับใครเนาะทุกคนมันอาจจะเป็นกับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ ในคำขอโทษของเขาน่ะนะคะเขาอยากจะขอโทษในบางสิ่งบางอย่างที่ บางครั้งเขาใช้อารมณ์ใช้ในเรื่องราวที่ว่า จริงๆแล้วไม่น่าโมโหไม่น่าจะตะคอกนู่นนี่นั่นแต่เขากลับแสดงกิริยาตรงนี้ออกมานะคะเขาอยากจะขอโทษมากๆเลยในเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่สองที่เขาอยากจะฝากบอกก็คือนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบจินตนาการสูงชอบโน่นนี่นั่นนะคะแต่สุดท้ายนะเขาไม่สามารถที่จะ อ่ายังไงอะ เหมือนกับทำให้เราแบบภูมิใจได้อย่างเงี้ยนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะนะคะมีแต่เราแบบเออ มีความรู้สึกดีๆให้แต่เขาไม่ได้มีอะไรตอบกลับเลยนะคะบางคนนะนะคะ ทีนี้ High Priestess แน่นอนนะคะ คนของเขาน่าจะรับรู้ในเรื่องของการแบบสื่อสารระหว่างคุณกับเขานะนะคะเพราะฉะนั้นนี้ต้องระวังนิดนึงนะในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการงานในเรื่องของอะไรก็ตามนะนะคะ ก็พยายามดูพยายามแบบ save ตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ คำขอโทษเนาะจาก กลุ่มที่สามนะคะอืม อ่ะกลุ่มที่สี่ทุกคนนะ มาดูกันหน่อยว่า คำขอโทษนะจากคนที่รู้ตัวช้านะอาจจะรู้สึกแบบไม่ดีกับเราไม่เคยรักไม่เคยชอบไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนแล้วเราค่อยมาดูในเรื่องของความรู้สึกเนาะตรงนี้ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะหนึ่งดาบใบที่สองนะคะ Tower ใบที่สามนะคะแปดเหรียญนะ ใบที่สี่นะคะเจ็ดใบที่สี่ห้าดาบ ใบที่ห้านะคะ เจ็ดเหรียญใบที่หกเป็นไพ่ The Sun อะ มาดูกัน นะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองว่า คุณดิวกับใครก็ได้นะตรงนี้แต่เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะมีอายุน้อยกว่าแล้วก็อยู่ในกลุ่มของราศีมังกร ราศีกรกฎราศีสิงห์ได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะในความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้สูงนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงก็เลยเกิดการแบบทะเลาะเกิดเรื่องใหญ่โตบางทีก็ถึงผู้บริหารผู้บริหารอะไรเงี้ยนะคะนะ ในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนาะตรงนี้นะคุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของคำพูดมีเรื่องของการกระทำนะแล้วก็มีการประชดประชันกันนะคะนะคุณดิวกับใครก็ได้นะอย่างที่ผู้อ่านบอกต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ยังได้เลยนะนะคะในความสัมพันธ์ต้องมีคนใดคนหนึ่งในนี้นะคะที่บล็อกการติดต่อนะคะไม่อยากติดต่อนะคะถามว่าทำไมถึงไม่อยากจะติดต่อต้องตอบได้เลยว่า ในความสัมพันธ์เนาะนะคะทุกคนก็ต้องแบบ เวลามีอะไรมาทิ่มแทงพวกเข็มพวกอะไรมันก็จะรู้สึกเจ็บนะเราก็จะจินตนาการไปตรงนั้นนะคะนะ อืม ในความสัมพันธ์นะ คุณน่าจะไปจับได้ในเรื่องราวที่ว่า เขาหรือเธอคนนั้นนะอาจจะทำอะไรลับหลังนะคะเช่นคุยหลายคนหรืออาจจะมีเรื่องราวนะคะประวัติบางสิ่งบางอย่างที่มาเข้าหูเราอย่างเงี้ยนะอืมนะเราก็พยายามแบบเหมือนมองข้ามเหมือนมองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะ ทีนี้นะคะเจ็ดเหรียญเข้ามาเหมือนกับ มันเหนื่อยมันท้อใจนะคะในเรื่องของงานต่างๆนะตรงนี้นะคะมันเหนื่อยมันอึดอัดใจหลายอย่าง ไม่งั้นคนที่ ดิวก่อนหน้านั้นน่ะนะคะ ก็อาจจะ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะคะบางคนก็เอาเรื่องงานมาใส่กับเรื่องความรักอย่างเงี้ยนะคะนะมันเลยทำให้สถานการณ์นะระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ อารมณ์ยิ่งแปรปรวนอยู่อารมณ์ยิ่งแบบมันมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะ มีปัญหาการงานแต่เอามาใส่ในเรื่องส่วนตัวนะคะอืมเพราะเขายังมีความเป็นเด็กอยู่นะทุกคนนะนะคะ คุณยังรอเขาอยู่นะยังรอโอกาสอยู่เลยตอนนี้นะไม่ว่าเขาจะยังไงก็ตามนะเราขอแค่แบบ ได้พูดคุยได้ อ่าบอกกล่าวบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้แบบต้องแบบโอ้ต้องเป๊ะโน่นนี่นั่นนะคะนะ มองว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเหนื่อยแต่เริ่มแรกเหมือนเรามีคู่แข่งเหมือนกับว่าเขาเข้ามานะคะ อาจจะคิดในเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่าผู้อ่านมองแบบนี้นะอาจจะไม่ตรงก็ได้นะทุกคนนะนะคะ อ่ะมาดูว่าข้อความนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบอยากฝากบอกนะคะ นะรู้ตัวอีกทีก็ นะคะเราไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เขามีข้อความอะไรฝากบอกเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าดาบ ใบที่สองนะคะ แปดดาบใบที่สามนะคะ อ่าราชินีถือเหรียญนะเอาละมาเลยทีนี้นะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณเนาะสิ่งที่เขาอยากจะขอโทษอันดับแรกคือไพ่ห้าดาบบ่งบอกว่าเขาไม่ซื่อตรงเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรานี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากขอโทษและอยากจะให้ เหมือนอโหสิกรรมอะไรให้อย่างเงี้ยนะตรงนี้นะก็เป็นไปได้นะคะเหมือนกับเขาก็ขอโทษจากใจจริงแหละนะคะ นะ อ่ะต่อมานะคะแปดไม้เท้าเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบเอ่อยุ่งมากๆเหนื่อยมากๆนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะตรงนี้นะนะคะต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะตรงนี้ให้ความสัมพันธ์มันแบบก้าวไปข้างหน้านะคะนะสำหรับใครที่ยังแบบไม่มีความมั่นใจไม่อะไรก็สามารถจะคุยคุยไปก่อนได้นะคะเราไม่ได้แบบเร่งรีบเนาะเราดูแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะสุดท้ายนะคะราชินีถือเหรียญเนี่ยนะคะมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะคะมันยังมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าใจคนนี่แหละมันไม่มั่นคงนะพระองค์ก็ ได้บอกกล่าวมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะ <coughs> คุณต้องเปิดใจคุณต้องแบบว่า ทำให้ตัวเองแบบ เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีเรื่องราวที่ว่าต้องทำให้เสียใจต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะนะอืม นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะ กับคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็ ในสถานการณ์ที่ว่า เราก็อยากจะรู้เรื่องราวของเขานะนะคะก็เหมือนเขาอยากรู้เรื่องราวของเรานี่แหละแต่ ไม่มีใครแบบ สื่อสารก่อนนะคะตรงนี้เนาะนะคะก็ลองดูว่าในความสัมพันธ์น่ะมันจะ แนบแน่นหรือเปล่าหรือมันจะเป็นแค่แบบเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราแค่นั้นเองนะคะนะนี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะนะคะอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งยังไงต้องขออภัยนะคะทุกท่านนะนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ เอาละค่ะทุกท่านนะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะตรงนี้นะคะ เอาละนะคะอย่าไปยึดติดอย่าไปซีเรียสเนาะนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ